สวัสดี วันนี้อยู่กับเจ้า Mitsubishi Attrage มาพร้อมไฟตัดหมอก Daylight สวยๆ ทันสมัยแบบนี้ สีแดงแรงฤทธิ์ทีเดียว รถสวยๆ สภาพเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้เอามาไม่ได้ทำอะไรเลย ล้างแล้วก็ตั้งขายเลย รถสวยเดิมมาอยู่แล้ว สีแดงนะฮะถ้าใครชอบนะ ไม่ซ้ำใครแน่นอน อาจจะซ้ำแต่ว่าน้อยนะครับ คันนี้รับประกันโครงสร้างว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมา ยินดีให้นำช่างมาตรวจสอบ หรือจะไปตรวจสอบที่ศูนย์กับเราก็ได้ เรากล้าให้ตรวจสอบก่อนซื้อได้ เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ พับข้างไฟฟ้ามีระบบการลื่นไถล กุญแจรีโมทนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เรือนไมล์ก็วิ่งแค่ 50,000 กว่าโล รับประกันไมล์แท้ด้วย แอร์ก็เย็นฉ่ำนะฮะ มีจอมัลติมีเดียสามารถดูหนังฟังเพลงได้ครบครัน แผงประตูด้านคนนั่งด้านข้างก็เป็นแบบนี้ สวยเบาะไม่ขาดไม่ย่นไม่ยับไม่เหี่ยว เดิมๆจากโรงงาน ไม่เคยแบบว่าใช้ขนของขนสินค้าอะไรหนักๆนะฮะ ดูจากเบาะแล้วเรารู้เลย ถ้าเป็นรถที่เป็นรถเก๋งที่เขาใช้ขนของขนอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีรอยขีดข่วนเยอะ แผงหลังคาก็ใสสะอาด รอบคันโดยรวมให้ 100% เลยคันนี้ ฝาท้ายก็กว้างขวางพอสมควร จุดพีคของเราก็คือนี่เรากล้าถ่ายให้ดูอย่างนี้เลย เต็นท์อื่นไม่ค่อยมีใครกล้าถ่ายนะครับ ให้ดูโครงสร้างแบบเดิมๆ ถ้าท่านใดมีช่างที่ดูรถเป็นเนี่ย ให้เขาดูก็จะรู้เลยว่ารถเราเดิมแท้ทั้งคันจากโรงงาน ไม่มีรอยเคาะหน้า เคาะท้ายทำท้ายทำหน้ามาไม่มีนะครับ เดิมๆ สวยเหมือนแบบคลอดจากท้องพ่อท้องแม่เลย ไม่เคยทำหน้าทำหลังนะฮะ คานก็เดิม เนี่ยครับ ถ้าเป็นช่างดูก็จะรู้เลยว่าของเราเนี่ยสีเดิมจากโรงงานทั้งคัน ไม่มีย้อมแมว ขายความซื่อสัตย์ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ฝากข้อความไว้ได้ในแอปพลิเคชันนี้ ถ้าท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ